อยู่กับผมฟุกเองครับกลับมาอีกครั้งกับเกม House Flipper 2 ก็รอบที่แล้วเนี่ยเราก็ได้ไปรีโนเวทบ้านหลังหนึ่งที่มีเจ้าแรคคูนเนี่ยเข้าไปพังบ้านนะสภาพเนี่ยยับเยินสุดๆไปเลย มาดูซิว่าในคลิปนี้เนี่ยผมจะต้องมารีโนเวทบ้านให้ถูกใจคุณลูกค้าแบบไหนกันครับมันจะพังแบบคลิปที่แล้วหรือเปล่า ก็เดี๋ยวมารอดูในเกมกันกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยเด้อก็ถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมคลิปนี้พร้อมกันเลยครับผมเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อครับในที่ถัดไปนะขอบคุณสำหรับการช่วยเหลือครั้งที่แล้วเนื่องจากคุณได้ทำดีมากฉันจึงอยากให้งานอื่นคุณทำด้วยฉันช่วยเพื่อนซื้อบ้านหลังใหม่และดูเหมือนว่าเธอต้องการความช่วยเหลือในการแกะกล่องข้าวของฉันชอบบ้านหลังนี้มากอบอุ่นมากฉันอาศัยอยู่ที่เดิมมานานจนลืมไปว่าการย้ายบ้านน่ะต้องใช้แรงงานมากแค่ไหนพูดตรงๆว่าฉันอยากจะจ้างใครสักคนหนึ่งมาช่วยแกะของให้ฉันจริงๆแล้วก็ไม่ใช่ความคิดที่แย่อะไรหรอกบางทีคุณอาจจะรู้จักใครสักคนน่ะ ก็คงจะเป็นกูแล้วล่ะไอเบน <laughs> มาถึงบ้านใหม่หลังน้อยกอยใจของเราครับตอนนี้เรามี budget อยู่400 บาทนะครับ คือเหมือนกับว่าต้องมา unpack ของให้เขาแฮะมาถึงก็มีขยะที่ต้องทิ้งก่อนเลย กูชูดลงเลย5 บาท แล้วก็อุ้ย โอ้โหไปที่ไหนเนี่ยก็ไม่พ้นรอยฆาตกรรมนะฮะมีแต่รอยเท้ารอยตีนทั้งนั้น วิ คุณจูนเหย่งโทรมา
Hi, June here. You are my unpacking person, right?
ก็คือนอกจากให้เรา unpack ของแล้วเนี่ยมันจะให้เราทำความสะอาดด้วยนะครับผม เหมือนเป็นการขอน่ะไอเวียน จริงๆเลยเชียว จัดให้แล้วกันกับคดีฆาตกรรมอีกหนึ่งหลังนะฮะ <laughs> แม่งเอ้ยอันนี้คืออะไร อ๋อ Quest Beginner นะครับผมไม่จำเป็นนะเอาไปทิ้ง โอ้เข้ามาในบ้านครับ โอ้โหเดี๋ยวโอ้โห มีกล่องอะไรเต็มไปหมดเลยแล้วก็พิซซ่า กี่ปีแล้วเนี่ยกินเหลือได้ขอบน่ะ ไอเวน โอ้โห เละเทะตุ้มเม้งอีกหนึ่งหลังนะฮะ มาถึงก็เราก็ทำการคีนขยะกันก่อนเลยแล้วกันนะ นี่เก็บของไปให้หมดฮะ บึ๊บบึ๊บ ต้องคลีนของกันยกใหญ่เลยเนี่ยเก็บซากปรักหักพังต่างๆเอ้าเต็มซะละสำรวจราบสำรวจโลก โอเคบริเวณหลังบ้านก็มีถังขยะครับเนี่ยเราเอาถังขยะชูดลงไปให้หมด แล้วก็เหมือน budget เหมือนไอ้ป้าย for sale วันนี้ เราจะเอามาตั้งหน้าบ้านได้ไหม ตั้งหน้าบ้าน งึบ สวยงามเดี๋ยว <laughs> เห็นเก้าอี้ อีกตัวหนึ่ง เอาไปตั้งตรงนี้แล้วกันเผื่อแบบว่าใครอยากมาแบบว่า เจ้าของบ้านกลับมาแล้วก็จะได้มานั่งตรงนี้บึ๊บแล้วก็ขายจ้า บ้านนี้ขายจ้า ว่างๆใช่ไหม แบบ ให้เอาคนเฒ่าคนแก่นะครับผมที่รู้จักมานั่งได้นะ เป็นยังไงความคิดดีไหมล่ะ เลิศสุดๆทำการปิดประตูนะครับเก็บของอีกบึ๊บบึ๊บเก็บไปโอ้โหกล่องพิซซ่ามึง รกรกสุดๆคุณอย่าให้กูรู้นะว่าไอ้เจ๊เนี่ยมันอยู่ไหนเนี่ย ไอ้เจ๊จูนน่ะโอ้โธ่ จะได้ไปฟาดถูก ไอ้เวรกินแล้วก็ไม่ยอมทิ้งเต็มบ้านไปหมดโอเคสำหรับห้องนี้ก็มีโอ้โห บึ๊บเป็นกล่องเก่าๆทำการคีนเรียบร้อย ทิ้งเลยไม่น่าจะมีอะไรละอันนี้ บึ๊บ อันนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะ ปิดไป แล้วคราวนี้นะครับเราทำเป็นที่จะต้องทำการ unpack นะครับเนี่ยอันนี้ก่อนเลยปึ๊บ unpack เป็น ถ้วยไหกระมังหม้อนะฮะ มีอีกปึ๊บอันนี้หม้ออีกหนึ่งอัน งึบ หนึ่งอันเป็นหม้อเล็กแล้วก็เป็นกระทะเล็ก คู่แข่งกระทะเหล็กนะครับปิดไปเลย มาอีกหนึ่งอัน โอ้เป็นเครื่องอะไรก็ไม่รู้เหมือนจะเป็นเครื่องปั่น นะฮะเอาไว้ตรงบริเวณนี้แล้วกัน แล้วก็ไมโครเวฟไว้นี่ โอเคน่าจะได้สะดวกหน่อยนะ อีกหนึ่งอันคืออะไร ขึ้นมาออกเป็นแก้วนะครับ นี่ไงอยู่ตรงหน้าพอดีเลยแก้ว กูเรียงตามอัธยาศัยเลย อันไหนสูงอยู่สูง อันไหนต่ำอยู่ต่ำเล็กเรียงโต อีกหนึ่งอันนะคืออะไร อ๋อถังขยะอยู่นี่เนี่ยสีม่วงม่วงหลอยเนี่ย โอเค มาอีกปุ๊บอีกหนึ่งอันอ่ะเป็นหนังสือคุกบุ๊กนะครับผม หนังสือทำอาหารเพื่อสนใจ ดูซิข้างใน ก็น่าสนใจดีฮะเปิดทิ้งไว้แล้วกัน <laughs> จะได้ไม่กินไฟ เนี่ยกูเปิดให้หมดเลย หมั่นเคี้ยวมึงมากเลยเวน เปิดนี้ได้ไหมเปิดเตาได้ไหม ไม่ติด โอเคเปิดไว้ประมาณนี้แล้วกัน โอเค ตรงบริเวณนี้ไม่น่าจะมีอะไรต้องคีย์แล้วนะครับ <laughs> เปิดตู้เย็นทิ้งไว้เลยเอาให้มันเปลืองตังค์เล่นนะฮะ แล้วก็อันนี้คืออะไร ดูซิ น่าจะอ๋อทิชชู่นะครับทิชชู่นี่ตรงนี้ แสดงว่าเพิ่งสึกนะเนี่ยเป็นทิศ ไม่ใช่คนละทิศเดียวกัน อะไรปะ โอเค เล่นไปก่อนเล่นไปก่อน5 บาท10 บาทนะครับเนี่ยมาไว้ตรงนี้ทิชชู่เนี่ยไว้ตรงนี้กัน ต้องเผื่อต้องใช้ เอา โอเคเผื่อต้องใช้ แล้วก็ปิดไปโอ้โหทิชชู่มึงเยอะเนาะ อีกหนึ่งอันอันนี้ล่ะ บึ๊บอ๋อเป็นเป็ดเป็ดเนี่ยไว้ ที่อ่างอาบน้ำอันนี้น่าจะเป็น พวกลิปกระติกอะไรอย่างงี้นะลิปกระติกแล้วก็ลิปกระติกแท่งยาว แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นเจลทาเท้า แล้วก็ ทาเท้าอีกหนึ่งอัน แล้วก็อันนี้อะไรน้ำหอมเหรอน่าจะน้ำหอม แล้วก็ ยาสีฟันหรือเปล่าไม่รู้มั่ว แล้วก็ครีมทาผิวนะครับนี่วางไว้เป็นกิจลักษณะเลยเป็นไง แล้วก็เอ๊ะขอยืมแปรงหน่อยฮะแปรง ยืมแปรง <laughs> วางได้ไหม ไม่ได้ปะโถเอ้ยเสียดายนี่วางไว้ที่เดิมมาดีละห้องน้ำน่าจะเสร็จแล้วนะครับผมสำหรับการ unpack ของอุ้ย เดี๋ยวเห็นอีกอันนึง ทิชชู่ยังไม่ได้เอาขึ้นโอเค ใครใช้ต่อก็ซวยหน่อยนะ แล้วก็ถัดมาครับน่าจะเป็นโต๊ะโอ้โหต้องเก็บอะไรไหมเนี่ยไม่ต้องเก็บแล้วนะน่าจะหมดละ แต่ว่าบ้านมึงรกมากเลยเวน เอาอันนี้ไม่ตรงจัดให้ตรงๆหน่อย โอเค แล้วก็ โต๊ะด้วยจัดให้ตรงๆ โอเคฮะ เอาอันเล็กก่อนแล้วกัน บึ๊บเป็นอะไรเนี่ย ถุงกาวไม่ใช่ไม่รู้คืออะไรเป็นสิ่ว เป็นคัตเตอร์ เป็นตะไบ โอเคหมดแล้วโอ้นี่จะเป็นแบบโต๊ะทำงานของเขา แล้วก็อันนี้ไง เป็นอันนี้ บึ๊บ โอเคโอเค เสริมไม้ขึ้นไปครับอันนี้ เนี่ยเป็นลังเก็บของอีกหนึ่งอัน โอเคครับได้มา1ดาวแล้วครับตั้งนานในเวน เพิ่ง1ดาว มาเป็นแจกันครับวางของแล้วก็แฟ้ม แล้วก็แฟ้มอีกแล้วอีก1อันโอเคครับ มีอะไรอีกไหมน่าจะโอเคแล้วนะ ห้องนี้ยังไม่ได้เปิดบึ๊บลองจุดไฟได้ไหมโอเคจุดไฟไว้ สวยงาม นี่กูจุดให้หมดเลยอีกหนึ่งห้องโอ้โห ขยะเยอะใช้ได้ มึงเอาพิซซ่ามาไว้ในเนี้ย กล่องพิซซ่าเนี่ยกล่องโฟมเนี่ยมึงแดกแล้วก็ไม่ทิ้งไอเวนแล้วก็อะไรอีกอ่ะสามารถจัดกระเป๋าเดินทางได้นะครับผมกระเป๋าเดินทางเอาไว้ข้างในเลย ข้างในไหมโอเคเอาเฮ้ย ข้างใน อีกนิดนึงอีกนิดนึง ยากแฮะ เดี๋ยวอ๋อโอเคนี่ไงกลัวไว้ข้างตู้แม่งเลย สัวเลย มึงก็มายกเองแล้วกันไอ้จิ้มหาย เอาอันนี้ก่อนกล่องเล็กๆบึ๊บเป็นแจกันนะครับนี่เอาแจกัน ไว้ตรงนี้ แล้วก็เป็น ของประดับตกแต่งโง่ๆนะครับผมดำๆเป็นเหมือนรูปปลาโลมา รูปปลาอีกแล้ว1อัน หมดแล้วฮะกล่องนี้ไปอีก1กล่องครับ แหมอันแพ็คเร็วมากเป็นเทียนฮะเป็นเทียน เทียนอย่างนั้นเหรอ นี่ไว้ตรงนี้เลย บึ๊บ จุดเลยใกล้กับไม้ด้วยระวังไว้นะมึง <laughs> สำหรับนาฬิกาอย่างนั้นเหรอโอเคผมเอาไว้ตรงนี้แล้วกันจะได้เดินแล้วตอนกลางคืนแล้วก็ไม่ตอกแตกตอกแตกที่หัวนะฮะอันนี้รูปภาพ แล้วก็ รูปดำ แล้วก็ รูปเหมือนกันโอเค เนี่ยน่าจะ balance กันแล้วนะอีกหนึ่งอันฮะคืออะไร หนังสืออย่างนั้นเหรอหนังสือพ่อรวยสอนลูกเอาติดไว้กันแล้วก็ติดไว้ จริงๆก็เอามาเรียงเป็นเล่มๆได้นะแต่ว่ากูติดผนังแม่งเลย รักกันอ่านนะโอเคสวยงามฮะ ได้3ดาวไปได้เรียบร้อยครับโอ้โห ดีสุดๆอุ้ย โอเคเอาไว้เนี่ยแหละพอแล้ว เอาไว้แค่นี้พอ น่าจะหมดแล้วนะครับ เสื้อ โอเค เอาเสื้อ เอาไว้หน้าบ้าน เผื่อแบบว่า วันไหนมา เอาไว้ไม่ได้เว้ย โถ่เอ้ย อันนี้แล้วกัน เนี่ย เอาไว้ตรงนี้ บึ๊บ โอเค อันนี้คือกันไว้แบบว่าเผื่อลมเข้าอะไรเงี้ย นะฮะ สวย สวยงาม เดี๋ยวสำหรับถังขยะ ผมลากมาไว้หน้าบ้านแล้วกัน นี่เลย จะได้รู้ไว้ว่า ไอ้เจ้าเนี่ยต้องเอาไปทิ้งด้วย เดี๋ยว เอาหนังสือพิมพ์ไว้ตรงนี้เลยนะครับผมเนี่ย จะได้มานั่งแล้วก็มีอะไรอ่านคลายเหงานะฮะ โอเค ส่งงาน แบบเพื่อนกัน นี่ โอ้โห มีเก้าอี้หน้าบ้านด้วยเป็นไงอะ โอ้โห แล้วดูแม่งดิ โคตรจะรก <laughs> กูเปิดไว้ฉ่ำเลยใช่ไหม เนี่ย โอ้โห เนี่ย เป็นไงอะ ถ้าไม่ได้เรานะ มาจัดอะ ไม่ได้ระเบียบขนาดนี้หรอก ให้ตายเถอะ แดกแล้วก็ไม่เอาไปทิ้งไอ้เวร 3 ดาว จ็อบฟินิช โอเค ไว้มีโอกาสอะ ก็อย่าลืมจ้างผมใหม่ละกันนะ ไอ้เจ๊ มี perk unlock ครับ perk unlock อ่ะ อันนี้ก่อนก็ได้ กูมั่วเลย แล้วก็อีเมลครับ อีกหนึ่งฉบับ อุ้ย มีบ้าน2หลังให้ในตอนนี้